หวานมาก ที่บ้านเลี้ยงเองปลอดสารพิษ คะน้าใบหยิก หรือว่าผักเคล ปลูกเอง เก็บกินได้เป็นปีเลย กรอบอร่อยมาก ลืมบอกไป อันนี้คือยำขนมจีน สูตรกุ้งเยอะมาก เอากุ้งมาจากบ้าน ยำขนมจีน เผ็ด ใจไม่ถึงกินดิบ ต้องเอามาลวกก่อน แต่ว่าลวกแป๊บเดียว ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่กุ้งลงไป แล้วก็ยกเลย อืม หวานเด้งมาก ถั่วก็หวานมาก ถ้าปลูกปลูกผักกินเองนะ มันจะมีความสุขกับการกินมาก นี่ นี่คือเคล เคลใบหยิก เขาบอกว่าเป็น superfood อันนี้ก็ปลูกเองนะ เก็บกินได้เป็นปีแล้ว เขาบอกว่าเอานะเอามาผักเป็น เอามาปั่น เป็นน้ำผักปั่น สุดยอดอาหาร อันนี้ก็ปลูกไว้ให้แม่กินทุกเช้า กรอบมาก อือหืออร่อยพอที่บ้านจับกุ้ง มันก็เลยมีกุ้งเยอะหน่อยดูปลาทูนึ่งเนี่ยปลาทูนึ่งเนื้อแน่น อร่อย กินอร่อยด้วย แล้วนี้เรามาเติมเครื่อง แน่นๆเลย บอกเลยนะผักเคลนี้ไม่เหม็นเขียวเลยอ่ะ ไม่เหม็น กินสดอร่อยกรอบ นี่เริ่มปลูกเยอะแล้ว ไปลงไว้เยอะเลย เพราะว่าเก็บกินได้เป็นปี เก็บกินได้ตลอด ถ้าเราดูแลบำรุงรักษาดีเน้นกุ้งยำขนมจีนแต่ว่าเน้นกุ้ง เพราะว่าบ้านเรากุ้งเยอะ เลี้ยงกุ้ง เพราะว่าเป็นขาดทุนบ้างกำไรบ้าง ก็พออยู่ได้ส่วนมากทำเกี่ยวอาหารอ่ะ คนมันก็กินอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว โชค ช่วงไหนโชคดีก็กำไรเยอะ กุ้งไม่เป็นโรค กุ้งไม่ตาย ราคาดี ขายได้ดี เป็นตลาดต้องการเยอะแบบนั้นก็ขายได้กำไรอยู่ ถ้าถามว่าตกบ่อลงทุนเยอะไหม เหยียบแสนอะหลักแสน ต่อบ่อนะ ก็แล้วแต่ว่าบ่อหนึ่งกี่ไร่ลงกุ้งไปเท่าไหร่ ลงกุ้งไปกี่ตัว อื้อหือ อย่างหวาน อร่อย ยิ่งกินกับยำขนมจีนนี้ โอ้โห โคตรเข้ากันอะ อันนี้ช้อน ช้อนเกาหลีเหมือนกัน มีคนซื้อมาฝาก ช้อนกับตะเกียบ เกาหลี ตะเกียบใช้ไม่เป็น <laughs> แต่ โอ้ย ทำยังไงวะ อือหือ โอ้ย จะกินหมดไหมเนี่ย เยอะมาก โดยเฉพาะกุ้ง โอ้ย ใส่ปลาหน่อย อืม อือหือ จะหมดไหมเนี่ย อือหือ อืม กุ้ง แค่กุ้งก็อิ่มแล้ว โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว อ่ะ กุ้ง จากบ่อเราเอง โอ้ย อ่ะ เผื่อใครใครกินกุ้งจะไม่รู้ว่ากุ้งมาจากไหน กุ้งอาจจะมาจากบ่อบ้านเรานะ หรือแต่ว่าถ้ามาจากทะเลก็เป็นกุ้งทะเลอีกแบบหนึ่ง แต่นี่ถ้าเป็นกุ้งขาวเวนไหม อ่า ขายตามท้องตลาดมีเยอะเลย นี่นี่ โอ้ย จะหมดไหมเว้ย เดี๋ยวนะ จัดคำแบบ เต็มคำ โอ้ย เผ็ด เผ็ด นี่ โอ้ย อุ้ย โอ้ย จะไหวไหม ว้าย หนึ่ง สอง สาม อือหือ หวาน กรอบ อือหือ น่ากับผักใบเคียว อือหือ มันมัน